อยู่กับอีกหนึ่งปัญหาใน Civic FD นั่นก็คือ เก๊ะผีสิงเปิดเองได้ มันมี 2 กรณี กรณีแรกคือตัวล็อกตัวเนี้ยมันหักเคสนี้เรียกว่าเก๊ะผีสิงภาค1นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกัน ให้ใช้ประแจแฉกขนาด T10 นะครับ นี่ถอดน็อตตรงนี้ 2 ตัวนะ 1 2 ตรงนี้นะครับ แล้วให้เราแงะฝาตรงนี้ออกนะ แบบนี้ แล้วก็ชักขึ้นมาแบบนี้นะ ด้านหลังเนี่ยมันจะมีเงี้ยงล็อกอยู่ในร่องนี้นะครับนะตัวล็อกตรงนี้นี่แหละครับที่มันหักตรงนี้ ให้เราขยับแกนตัวเนี้ยไปทางฝั่งขวา นี่ครับ แกนจะหลุดจากตัวล็อกฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ขยับออกมาแบบนี้ได้เลย แล้วเราก็ซื้อตัวล็อกตัวใหม่มาใส่สปริงใส่แกนกลับไปให้ตรงตามตำแหน่งเดิมนะ สปริงมันมี 2 ฝั่งนะครับ ต้องใส่แบบนี้นะ ดูไว้นะครับ เวลาใส่นะ ให้เอาแกนเนี่ยดันเข้าทางด้านขวาก่อนแบบนี้นะครับ นี่เราก็ค่อยดันแกนเข้าไปล็อกแบบนี้ นี่ครับ เรียบร้อย แบบนี้เราก็ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิม เรียบร้อยลองล็อกดู นี่ครับ เรียบร้อยละนี่ครับ วิธีแก้ไขปัญหาเก๊ะผีสิงภาค1นะครับ เดี๋ยวรอดูภาค2ต่อไปมีอีก